ริญศิลป์ คำตะกร้า
เออ
อากาศอำนวย
เออ
ซอดฮอดบ้านแพงกาบขึ้นมาบึงโขงหลงเซ่กาพรเจริญศรีวิไลบึงการหนองค่ายกันตัว
ทั้งเบิร์ดจากคน
สามคน
<laughs>
เอา บัดนี้ได้สามคนมาหนีพ่อบอ
บ่พ่อไหน
บอนพ่อ
โอ้ย กูบอกเลยเด้อแพ้มาล่างมาล่างการโชคกับบ่ครบบ่พ่ออยู่แล้ว เสียงมีหกกับบ่พ่อ
เออ
บ่ต้องแปลกใจ
เดนเซอร์บ่พ่อ
ยัง
ตั้งแต่หัวหน้าสองคนนี่กับบ่พ่อ
<laughs>
<laughs> มันก็เลยอยากรับสมัครอีกผู้ใดไม่รู้ไม่หลานเอามาฝากบ่ต้องห่วงว่าเฮาสิเฮ็ดบ่ดีบ่ได้เฮาเออกมาเฮาดูแลอย่างเต็มที่
เออ
อืม
เอออยากดูแลอยากดีที่สุด
ดีที่สุด
อ่า
มีหยังกินอันนั้นมีน้ำไม้กินน้ำไม้มีบักนาวกินบักนาวนะครับว่ามื้อนี้ก็ไปเฮ็ดบ้านพักไว้แล้วนะครับขันมาบ่ได้เฮาไปหาพอดเฮียน
เออ เออ เออ
ใส่สูตรนี้
ดีป่ะ
ดี
เออนั่นแหละจะได้ฝากไว้ครับตอนนี้ห้องก็ยังรับสมัครเพิ่มอยู่ศิลปินแดนเซอร์หมอลำอลังการโชว์เมื่อนี้น้องๆมาจากหลายหม่องหลายบอลผู้บ่เคยเป็นแดนเซอร์กับมานะครับ มาอยู่น้ำอลังการโชว์นะครับจะได้กับให้กำลังใจน้องๆในเด้อนะครับหมอลำวงใหม่อลังการโชว์ราคาจ้างบ่แพง200,000ต้นๆแสนก็บาทกันไปคันเมาถือใจยังมาเมาตอนข่อยเมาด้วยข่อยไห้เบิดเด้อ
แม่นครับ ครับ ครับ ครับเราขออย่างเดียวนะครับผม
เออ
ให้ตั้งแต่ไม่ยายหนุหมันใส่เจ้าภาพยาหมันเสร็จแล้วเรื่องเราสีดาครับ
ก็หวางสัน
เอาเจ้าภาพโทษมากเป็นเปรียบเทียบแซ่หันเสนีเดี๋ยวเราด่าหลดดิ นะครับอย่าเปรียบเทียบ
จะบอกไปทัว
อย่าเปรียบเทียบได้พี่น้องเด้อโทษมากอย่าแบบว่าเป็นหยังวงนั้นคือเป็นหยังสั้นวงนี้คือเป็นหยังสี่อีนี่ด่าทันทีได้นี่
<laughs>
ไม่ได้สน
เออ
ลูกไผผัวไผกัน
บอพี่น้องบอกมาเลยอยากได้หยังแม่ขอเลยเด้อรถให้แม่แน่ไปซอยแม่แน่เว้าดีๆจังเสีย
เออ เออ เออ
นะครับเพราะก็บอกกันเดี๋ยวว่าต้องไปเปรียบเทียบในวงอื่น
ค่อยเคย
มันเป็นการเรามันเหมือนเป็นการบูลลี่ซึ่งกันและกัน
อันเล่า แม่นค่อยเคยพอเล่าเทียนึง
ไม่อยากให้พูดแบบนั้นแต่ว่าคันว่าอ่ำไปซอยแม่แน่เด้อแม่มีงบเท่านี้
ใช่
เออ
แม่ได้เท่านี้ไปซอยแม่ได้บ่เว้ามาโลด
เออ
อืม
นั่นแหละบ่ไก่ดอกลูกนี่มาต่างมาหาแม่เนี่ยว่าจังเสีย
เออ
โอ้ยข่อยดิไปไว้บักยางคัก
แมนรู้อยู่ขนาดเสียงวีหก203,000แล้วยังภาพไปเนาะเราถึงใจเขา
<laughs>
โอ้ก็เหยียบกวางเซ่คุณและถออาด แต่ว่าสวนยังกับพ่อใหญ่หลิมมัน
แม่น
เมื่อนี้พี่น้องครับอย่าลืมเขากลุ่มเด้อบัตร
เออ ข่าวกลุ่ม
129 บาท
ครับ
นะครับเมื่อนี้ พี่น้องสิได้เบิ่งละคร The Musical เรื่อง ทาส มนต์ดำทาสมนต์ดำบักแพ้เมื่อเรียนน้ำคอยวะนี่
พอแล้ว
เอา
เหรียญ
ชี้ไล่เถอะ
มันเหรียญอยู่มีบทหอยมันแล้ว
ตี
ก็แต่ว่าบ่ได้บอกมันซื่อ
ไหนๆคือว่าได้มาซ้อมน้ำมูหัน
เอาซ่อมบ่ซ่อมมันบ่ได้สำคัญในเมืองเรียนได้
ข่อยเลื่อมบอกข่อยเลื่อมบอก มันเลยเป็นบักเขือ นี่แม่มันเลยเป็นบักเขือตอนเขาเจ้าพาแม่แพ้
เอามีบทให้มันอยู่
บทอีหยังคะ
เสียง
เล่นเป็นทาส
บักเขือ เอา
<laughs>
ไอ้เขาถ้าจ้างมือกองไหมเป็นหยังเขา
เดี๋ยว เอา
คอยว่า
เอาเสียซะให้กูตีเองเรียนเองเบาเองซะไป
มันกับข้าวฟังอยู่เนาะสูกันแล้วบอตี
บักอาจมึงเศร้าปั่นก่อน โอ้ยบักนี่ปั่นเด้สู
บอสุยาฝ่าโศกกันมันตัดไปสูจังโศกกันเลยตัว
มันบ่ได้โสมันปั่น
ตัดหยัง นี่เนาะ
เขากำลังจะเขาฟรีจะปิ่นเจ้ากับไปนะ
แพ้อย่างคือพี่สปิด
เบ็ด 5 บาทผู้น้อยเขาเล่นน่ะ
ขอความกรุณานะครับรอบๆข้างๆนี้อย่าสูบบุหรี่นะครับกูดังดีดีเด้กูจะบอกให้
เขาไม่ได้สูบบุหรี่หรอก
อิหลี สูบยัง
สูบมา
ด้วยว่าไปตัว
นี่ก็เลย
นะครับเพราะว่ากลิ่นแอร์กลิ่นอะไรมันเข้ามาขอให้ทุกคนไปสูบบุหรี่พูดอยู่ฟังของน้ำฟังพุ่นเด้อนะครับพี่น้องผู้มาเบิงมาชมหรือว่าศิลปินหรือไพกะซางห้ามสูบบุหรี่ในบริเวณนี้
ครับ
ใช
กลิ่นมันแรง่มากตอนนี้กูจะตายแล้วตอนนี้น่ะได้กลิ่น
เป็นแอร์มันเป็นแอร์ธรรมดาละ
นะครับ มันเป็นแอร์มันเข้ามาในห้องแอร์เนาะนะครับเอาแล้วกับพี่น้องครับฟังทางนี้เพราะมีหมองนางอยู่เด้อนะครับใหญ่มานางทางนี้ก็ได้นะครับมาเบิงมาชมการแสดงน้ำกันมือนี้แล้วกับพี่น้องทางบ้านซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเป็นกำลังใจเฮ้าหมอลำเสียงวิหคนะครับอันนี้เป็น Live Theater ครั้งที่
แมนครับ
2 นะครับมาเบิงบทบาทการแสดงของศิลปินของเฮ้านะครับรุ่นนี้คือรุ่นที่ เคยยังวะซ้อมว่ายาก
แมนครับ
เสียงวิหคคือเป็นศิลปินที่มืออาชีพแล้ว
ใช่ครับบางที
นะครับ
เขาบ่มีเวลาสอบหรือว่านกติดภารกิจนะครับแค่เขียนแค่คอนเทนต์หรือหัวข้อไปให้ว่าใครออกฉากนี้เล่นเล่นยังไงยังไงยังไงบ่ได้มีบทให้ก็
ครับ
เสียงวิหค
แมนครับ
สามารถเล่นไปได้แมนครับ
เก่งเนี่ย นักแสดงเสียงวิหคนี่เก่งทุกคน
ครับ
ซ้อมไม่ยาก
แมนครับ
แต่เอิญซ้อมนี่ยาก
แม่นอันนี้ก็เห็นน้ำอยู่
เอา
อันนี้เอาดี
อีหลีปกติแล้วปีกายนี่ด่าผู้เดียว
เออ
ด่าพระเอกทอฟฟี่เบิดปีปีกาย
เออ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 
เกี่ยวยังก็
มาซาเท
เออ
ไปอีกวะนี่
จังสันจังสี่จังสี่จังสันแล้วก็จังสันจังสี่
เออเออ
ปีนี้ได้พ่อ
ปีนี้บ่ได้ด่า
เออ
มือนี้ไล่มือแรกที่เพิ่นมาแม่นบ่
อ่า
มานั่งถามูตั้งแต่11 โมง
ตี
แมนบาดนี้ข่อยตื่นขึ้นมาข่อยนัดบ่ายโมง
เออ
ข่อยเปิดประตูออกมา ฝนตกลงมาบนฝ่าหัว ข่อยก็เลยว่าเอ๊ะฝนคือตกคักตกเนี่ยแท้เพราะตั้งแต่ฝนเศร้าข่อยเปิดประตูสตูดิโอเขามาพระเอกทอฟฟี่นั่งเล่นโทรศัพท์ถามผม
เออ โอ้นี่ติดสาเหตุที่ฝนตก
แมนครับ
ยอดท็อฟฟี่นี่บอกโอ้ยท็อฟฟี่เก่งมากเลย
แมน โอ
โอ้ย
้ย
กูอีกแล้วบอก
มึงอีกแล้ว เอาจะสั้นละพี่น้องครับตอนนี้สมมาภาควรแล้วนะครับพี่น้องเขากลุ่มปิดกดลิงก์ด้านล่างนะครับเข้ามาชม
ครับ
The Musical ด้วยกันทาสมนต์ดำครับรับรองว่านะครับพี่น้องสิได้มีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขไปกับพวกเราเสียงวิหคเธียเตอร์ซีซั่น3 EP 2 ในค่ำคืนนี้นะครับผมตอนนี้แดนเซอร์ของเราแล้วก็ทีมงานของเราพร้อมแล้วที่จะมอบความสุขกับแฟนๆนะครับพี่น้องกดลิงก์ด้านล่างนะครับตามเข้ามาในกลุ่มปิดได้เลยกราบขอบพระคุณบัตรทุกใบใจทุกดวงขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์จากพี่จากน้องทั่วประเทศพี่น้องตั้งประเทศพร้อมนะครับผู้ใดอยากเหมาอยากเหมาบัตรแจกบัตรฟรีก็สามารถแจกแอดมินได้เลยนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับ
ครับ ครับ นะครับเอานะครับ พบกันในกลุ่มปิดของไลฟ์เสียงวิหคเธียเตอร์ ครั้งที่2มวลมวลน้ำกันครับพี่น้องครับพ้อกันเด้อ